Bonjour.
Bonjour, j'espère que vous allez bien. Cette vidéo va vous présenter les animaux masculins, féminins.
ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาให้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่จะแบ่งเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงค่ะ
Un chien.
อันนี้นะคะ แปลว่าสุนัขตัวผู้
Une chienne.
ค่ะ อันนี้คือสุนัขตัวเมีย
Un chat.
อันนี้คือแมวตัวผู้
Une chatte.
แมวตัวเมีย
Un lapin.
กระต่ายตัวผู้
Une lapine.
กระต่ายตัวเมีย
Un rat.
อันนี้นะคะก็คือหนูตัวผู้
Une rate.
อันนี้คือหนูตัวเมีย
Un coq.
ไก่ตัวผู้
Une poule.
ไก่ตัวเมีย
Un canard.
เป็ดตัวผู้
Une cane.
นี่คือเป็ดตัวเมีย
Un jars.
ห่านตัวผู้
Une oie.
ห่านตัวเมีย
Un dindon.
ไก่งวงตัวผู้
Une dinde.
ไก่งวงตัวเมีย
Un cochon.
หมูตัวผู้
Une truie.
หมูตัวเมีย
Un taureau.
วัวตัวผู้หรือว่ากระทิง
Une vache.
วัวตัวเมีย
Un bélier.
แกะตัวผู้
Une brebis.
แกะตัวเมีย
Dans le langage courant, on les appelle les moutons.
ค่ะ ก็คือในภาษาพูดทั่วๆไปนะคะ เราจะเรียกพวกเขาว่า des moutons ก็คือแปลว่าแกะนั่นเอง
Un bouc.
แพะตัวผู้
Une chèvre.
แพะตัวเมีย
Un cheval.
ม้าตัวผู้
Une jument.
ม้าตัวเมีย
Un âne.
ลาตัวผู้
Une ânesse.
ลาตัวเมีย ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่มีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยเวลาเปลี่ยนจากเพศผู้เป็นเพศเมียก็แค่เติมตัวเออด้านหลังนะคะ แล้วก็ออกเสียงหลังด้วย แต่บางชนิดเนี่ยก็คือเปลี่ยนคำศัพท์ไปเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็แนะนำให้ฟังซ้ำหลายๆรอบนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงตามคริสตินนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt.
À bientôt.